ส่วนของเทคนิคนะคะ เมื่อวานดัชนีก็พุ่งขึ้นมาปิดเหนือ 1,420 จุดได้นะคะ พร้อมด้วยสัญญาณซื้อจากเครื่องมือ RSI นะคะ แต่ว่าจะเห็นว่าบรรยากาศเนี่ยไม่คึกคักเท่าที่ควรนะคะ เพราะว่าถ้าดูในด้านมูลค่าการซื้อขายเนี่ยจะเห็นว่าเริ่มหนาแน่นขึ้นนะคะ แต่ก็ถือว่าจัดว่าน้อยนะคะ ถ้าจะเทียบกับสภาวะความเป็น bullish แบบเต็มตัวที่เคยเกิดไปก่อนหน้านี้นะคะทำให้เรายังคงมุมมองของการปรับขึ้นครั้งนี้เนี่ยยังเปราะบางอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าจะมีลุ้นการดีดตัวขึ้นต่อไปได้ แต่ว่า upside ก็จะจำกัดมากขึ้นนะคะ แล้วก็ยังจะต้องระวังแรงขายนะคะที่อาจเกิดขึ้นได้นะคะ เพราะว่ากราฟ 60 นาทีเนี่ยนะคะ overbought แล้วก็เริ่มชะลอตัวอีกครั้งหนึ่งในขณะที่แท่งเทียนในกราฟ 60 นาทีเนี่ยนะคะก็เริ่มมีลักษณะ body ที่แคบลงนะคะ แสดงว่าโมเมนตัมเนี่ยเริ่มน้อยลงแล้วนะคะ แนวต้านก็เลยน่าจะจำกัดอยู่ที่ 1440 ถึง 1450 นะคะลงมาเนี่ยยังให้ดูแนวรับที่ 1420 กับ 1,400 ได้อยู่นะคะ แต่ว่าถ้าต่ำกว่า 1,400 เนี่ยคิดว่าถอยออกมาดูอีกทีก่อนดีกว่า Stock View ตัวแรกจะเป็นตัว TTA นะคะ TTA ก่อนหน้านั้นนี่กระชากขึ้นมาแรงนะคะ test แนวต้านเดิมแล้วก็มีการปรับย่อลงมาเล็กน้อยนะคะ แต่ว่าลงมาได้ไม่นานก็เริ่มมีแรงซื้อกลับเข้ามาจนกระทั่งเริ่มยกจุดต่ำสุดของวันเนี่ยติดต่อกันมาได้ 3 วันแล้วนะคะ พร้อมกับเครื่องมือ RSI มีสัญญาณซื้อในขณะที่เครื่องมือตัวอื่นเนี่ยเริ่มวกตัวให้ค่าบวก แล้วก็น่าจะให้สัญญาณซื้อตามมาได้เร็วๆนี้นะคะ แนวรับของ TTA จะอยู่ที่ 18.2 นะคะ ต้าน 19.2 กับ 20.5 นะคะ แล้วก็ cut loss ที่ 18 ถัดมาเป็นตัวนกนะคะ ตัวนี้เนี่ยเริ่มดีดตัวขึ้นหลังจากมีการสร้างฐานไป 4-5 วันนะคะ สร้างบน EMA 25 นะคะ ก็ดูไม่น่าจะลงลึกกว่านี้แล้ว เพราะว่าสัญญาณฟื้นตัวเนี่ยทยอยกันเกิดขึ้นมาจากเครื่องมือนะคะ ก็น่าจะได้เวลา rebound ทดสอบแนวต้านแรกก็คือ 26 บาทนะคะ ถัดไปคือ 28 บาท รับจะอยู่ที่ 24.4 แล้วก็ cut loss ที่ 24 นะคะ ตัวสุดท้ายนะคะเป็น Mac นะคะ MC นะคะ ตัวนี้เนี่ยกราฟแท่งเทียนกลับมาเป็น bullish ได้เป็นครั้งแรกในรอบ 4 วันนะคะในรอบสัปดาห์นะคะพร้อมด้วยสัญญาณซื้อแล้วก็volume ที่เพิ่มขึ้นจากวันก่อนหน้าเนี่ยกว่าเท่าตัวทีเดียวนะคะ ก็น่าจะได้เวลาดีดตัวอีกครั้งหนึ่งนะคะ ทดสอบแนวต้านนะคะที่เป็นยอดก่อนหน้านะคะประมาณ 14.3 แล้วก็ 15 บาทนะคะแนวรับจะอยู่ที่ 13.4 นะคะ แล้วก็ cut loss ที่ 13.2 ค่ะ ปิดประชุมในส่วนเทคนิคค่ะ